สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยสารเคลือบสีสูตรเข้มข้น N1 ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับสารเคลือบสีสูตรเข้มข้น N1 สวัสดีครับคุณผู้ชม เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นเนื้อหาเรื่องที่เกี่ยวกับผิวแลกเกอร์เป็นเม็ดส้มนะครับคุณผู้ชมอย่างในภาพในคลิปที่เห็นนี้นะครับ เนื้อแลกเกอร์ที่เป็นลักษณะเป็นเม็ดส้ม สาเหตุก็มาจากพ่นแลกเกอร์ไม่ทั่วนะครับ อาจจะเป็นที่มุมอับหรือยังไง ก็คือสาเหตุหลักๆก็คือพ่นแลกเกอร์มาไม่ทั่วนั่นแหละครับคุณผู้ชม ผิวก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผิวที่ตึง ส่วนอันนี้คือผิวที่เป็นเปลือกส้มนะครับ ส่วนตรงฝากระโปรง วิธีแก้ขั้นตอนจะเป็นยังไง ไปติดตามชมกันเลยนะครับผม ถ้างานพ่นออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเราจะแก้จริงๆก็คือต้องพ่นใหม่นะครับผมถ้าอยากให้งานออกมาปกติจริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นงานแก้เฉพาะหน้าแก้เร่งด่วนคือไม่มีเวลาซ่อมแล้ว ก็สามารถจะขัดผิวเปลือกส้มตรงนี้ให้หายไปได้นะครับผมด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ ก็คือผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับ จะมาลูบในบริเวณผิวที่เป็นเปลือกส้มนะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นผิวสักๆผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับลูบน้ำลูบใส่กับน้ำนะครับ พยายามใส่กับน้ำนะครับ ก็ลูบไปเรื่อยๆจนกว่านะครับ จนกว่าหน้าผิวสัมผัสจะเรียบนะครับคุณผู้ชม การลูบก็ต้องระมัดระวังในส่วนที่เป็นขอบสันหรือว่า ส่วนที่จะทะลุนะครับ ก็คือลูบต้องให้เม็ดเรียบ แต่ว่าอย่าให้แลกเกอร์ทะลุนะครับ ก็คือถ้าเม็ดแลกเกอร์ทะลุก็จบนะครับคุณผู้ชมอันนั้นก็ต้องพ่นใหม่ ใช้เบอร์ 1000 นะครับลูบผิวเปลือกส้มให้เรียบเนียนนะครับคุณผู้ชม ค่อยๆลูบอย่างระมัดระวังนะครับ ก็ค่อยๆลูบไปครับผมจนกว่าผิวเปลือกส้มจะออกหมด เนี่ยครับลูบไปเรื่อยๆก็คือในส่วนนี้มันเป็นหน้าส่วนโค้งนะครับก็จะใช้ฟองน้ำหรืออะไรรองมันก็ไม่สะดวกก็มือนี่แหละครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราลูบเบอร์ 1,000 เสร็จ หน้าผิวแลกเกอร์มันก็จะเรียบนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับคุณผู้ชมว่าส่วนของแลกเกอร์ตรงนี้ก็จะบางกว่าที่อื่นนะครับ แต่ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้คืองานแก้ผิวเปลือกส้มนะครับต่อไปผมใช้กระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับ เบอร์ 2,000 เพื่อจะลบรอยเบอร์ 1,000 เพื่อจะให้ขัดยาได้ง่ายนะครับ การขัดยาเราก็จะประหยัดรอบขัดยาลงเพราะว่ารอยเส้นกระดาษทรายเบอร์ 1,000 มันก็จะคมเกินไปอันนี้ก็ในส่วนความคิดเห็นของผมนะครับ มันก็จะคมเกินไปแล้วทำให้เราขัดเงาขึ้นลำบากนะครับผมก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับเป็นของ TOA เอามาลูบเก็บรอยกระดาษทรายเบอร์ 1,000 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้หน้า ผิวกระดาษทรายได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่ ลูบขัดไปสักพักหนึ่ง รอยเบอร์ 1,000 ได้หายไป ก็มาเช็ดต่อไปก็มาถึงขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นการลูบเบอร์ 2,000 อยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผม หลังจากนั้นก็เช็ดออก แล้วก็เตรียมขั้นตอนต่อไปก็คือขัดยาได้เลยครับ ขอบอกอีกทีนึงนะครับคุณผู้ชมอันนี้คืองานแก้ผิวเปลือกส้มนะครับแต่ว่าที่จริง ถ้า พ่นออกมาดีหรือว่าไม่มีข้อผิดพลาดใดๆตรงนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำเลยนะครับอันนี้คือ ทำเฉพาะหน้างานที่มันเป็นแบบนี้ครับไม่รู้ยังไงก็คือถ้าเป็นมือใหม่หรือไม่มือใหม่ก็เป็นเหมือนกันครับบางที บางครั้งอาจจะกำหนดด้วยเวลาหรือว่าอาจจะเป็นแสงด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างคือลักษณะถ้ามันเกิดผิวเปลือกส้มขึ้นมา วิธีแก้งานของผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือถ้าเราจะขัดยาเลยอันนั้นมันก็จะไล่เม็ดลำบากนะครับผมก็เลือกวิธีการโดยการลูบกระดาษทรายแต่ว่าถ้าเราพ่นแลกเกอร์มาแบบบางๆแบบโรยๆมาเลยไม่มีเนื้อแลกเกอร์อย่างนั้นเลยจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ดูแล้วมันยังพอมีเนื้อแลกเกอร์พอที่ให้เราลูบกระดาษทรายได้อยู่นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือยาขัดหยาบนะครับ ยี่ห้อกอเลียนอะไร <laughs> ประมาณนี้ครับ เนื้อครีมก็จะเป็นสีน้ำตาลครีมๆหน่อย ก็จะเป็นยาขัดหยาบผมก็ขัดไล่นะครับขัดไล่เบอร์กระดาษทรายคือฝากระโปรงนี้มันพ่น ทั้งฝากระโปรงอยู่แล้วครับใช้กับเครื่องขัดโรตารี่แล้วก็ใบปั่นขนแกะนะครับ <laughs> ก็ ถ้านับเที่ยวนี่ผมไม่นับเที่ยวนะครับคุณผู้ชมมีหลายคนหลายท่านที่ถามผมเข้ามาว่าช่างหนุ่มเวลาขัดยาลบรอยกระดาษทราย ขัดกี่เที่ยวอันนี้ก็คือบอกเลยนะครับคุณผู้ชมมันไม่มีเที่ยวกำหนดตายตัวนะครับถ้าผมบอกไปว่าขัด3เที่ยวแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ไปขัด3เที่ยวแล้วปรากฏว่าเส้นกระดาษทรายมันไม่หายหรือว่ามันไม่เงาแล้วทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าก็ช่างหนุ่มบอกว่าให้ขัด3เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะขัดไปดูไปนะครับเนี่ยคือเที่ยวแรกผ่านไป มองผ่านกล้องมันอาจจะเงานะครับแต่ว่าที่จริงมันยังมีเส้นกระดาษทรายหรือว่าเป็นหลุมเล็กๆเหมือนหลุมตามดอยู่นะครับผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับคือเนื้อแลกเกอร์มันเหลือน้อยแล้วครับคุณผู้ชม ก็ต้องค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวแลกเกอร์มันทะลุ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาล สงกรานต์มันจะหยุดงานครับคืองานมันรีบงานมันเร่งแล้วคันนี้ผมก็ไม่ได้พ่นด้วย ก็คือมาขัดยาให้เขาก็คือช่วยๆกันตอนนี้คือ ช่วยกันทำครับช่วยกันดันรถออก ผมก็มาตกคันนี้เนี่ยครับมันเป็นเหลี่ยมตรงนี้คือฝากระโปรงตรงนี้ถ้าเราไม่เดินกามาสุดหรือว่าไม่เดินโอบล้อมมาอีกนิดนึงเนี่ย องศาของกาเรามันจะไม่โดนเต็มที่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่หลบมุม ลักษณะงานแบบนี้เราก็ต้องพ่นแล้วก็ต้องเดินมาด้านข้างด้วยนะครับเพื่อจะมาพ่นมุมนี้นะครับผม ก็คือฝากระโปรงอันนี้จะเป็นทั้งสองข้างเลยครับ ก็คือไม่ว่ากันนะครับผมวิธีการทำงานของใครของมัน เรามีหน้าที่มาขัดยาเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะครับผมถ้าเป็นของเราเรารู้ว่าส่วนตรงนี้มันบกพร่องถ้าเป็นงานของเรานะครับเราก็เน้นเอานะครับอันนี้ไม่ว่ากัน ก็คืออันนี้เรามีหน้าที่มาขัดเงาให้เขาเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่แต่ถ้าแตกก็โทษไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ถ้าขัดยาแตกขึ้นมาเนี่ยโทษไม่ได้นะครับ <laughs> ก็คือดีไปครับที่คันนี้มันยังมีเนื้อแลกเกอร์ที่หนาหน่อยพอให้รูปกระดาษทรายขัดหายได้หน่อย ก็เนี่ยนะครับก็ดูงานจากคนอื่นไปมันมีข้อบกพร่องตรงไหน มันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะเวลาเราทำงานเราก็จะเอาไปปรับเปลี่ยนแก้ไขในงานของเรานะครับ ก็เอาประสบการณ์จากงานคนอื่นมาปรับใช้กับงานของเราอย่างนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม ผมก็ขัดไปนะครับคุณผู้ชมผมไม่ได้นับเที่ยวจริงๆนะมันนานอยู่คือขัดยาแต่ละรอบแต่ละครั้งมันก็ใช้เวลานานพอตัวอยู่ครับ ก็คือขัดไปดูไปถ้าเส้นมันไม่หายหรือว่าถ้าเม็ดมันยังไม่ได้เราก็ต้องขัดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับหลังจากที่ขัดไปสักพักหนึ่งนะครับคือสักพักนี้ไม่ได้นับเที่ยวนะครับ คือได้แค่ซีกนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างงานแค่ซีกเดียวนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะครับ ผิวเปลือกส้มมันก็ได้หายไปเห็นไหมครับคุณผู้ชม มันก็จะตึงส่วนตรงนี้จะตึงกว่าที่อื่นนะครับ เพราะว่าเราลูบกระดาษทรายไป ก็คือเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป ทีแรกนี่โอ้โหเป็นผิวสากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ขัดตรงนั้นให้หายไปแล้วเห็นไหมมันก็ดูดีขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วการใช้งานมัน จะให้มันประสิทธิภาพเท่ากับจุดอื่นก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจตามนี้ด้วย เพราะว่าเราลูบเนื้อแลกเกอร์มันออกไปเยอะเลย ก็ใช้งานได้ปกติครับผม แต่ถ้าผมไม่ทำคลิปออกมาแบบนี้ก็จะไม่รู้เรื่อง โอ้ นี่ขาดไม่ได้เลยครับ จะจบงานทั้งที ก็ต้องเคลือบด้วยสารเคลือบสีสูตรเข้มข้น N1 ครับคุณผู้ชม ไม่งั้นผมไม่ยอมปล่อยรถออกไปถ้าไม่ได้เคลือบสี ด้วย N1 <laughs> ไม่ได้ครับต้องขายของครับช่วงนี้ <laughs> สารเคลือบสีสูตรเข้มข้น N1 นะครับผมยี่ห้อ N1 ก็คือ N ก็คือหนุ่มนะครับ ยี่ห้อของผมเองเลย N N N คือหนุ่ม N1 ก็คือช่างหนุ่ม ช่างหนุ่มมือหนึ่งนี่ <laughs> ใช้งานง่ายนะครับผมสามารถจะเคลือบได้ทั้งสีใหม่สีเก่า พลาสติกสีดำอะไรพวกนี้เคลือบได้หมดนะครับคุณผู้ชมแค่ฉีดๆแล้วเช็ดวนไปแล้วก็กลับผ้าเช็ดอีกข้างหนึ่งก็จบงานครับผม นี่ครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ แก้ไขผิวแลกเกอร์เป็นเปลือกส้มนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่า เป็นเยอะเลยครับ เป็นหนักเลยอันนี้คือแบบเป็นเม็ดสากๆเลย ก็สามารถจะแก้ไขได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะไม่ได้ทุกกรณีนะครับ คุณผู้ชมแต่แบบว่าถ้าเป็นแบบพ่นมาบางแล้วเกิดว่าเป็นรอยสากๆมากๆอะไรอย่างนั้นอ่ะ ก็ไม่ไหวนะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็พอแก้ไขได้ครับ เคลือบ N1 เข้าไปแล้วมันลื่นขนาดนี้เลยเหรอ สุดยอดเลย สั่งได้นะครับผม <laughs> คอมเมนต์หรือว่าจะแอดไลน์เข้าไปเลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับคุณผู้ชม ฝากไว้ด้วยนะครับ สารเคลือบสีสูตรเข้มข้น N1 นี่แหละ โอเคครับผม มาดูกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมผิวสังเกตผิวนะครับ จากตอนแรกนะครับ ที่เป็นผิวสากๆแบบสากมากๆเลย ก็คือแก้ไขด้วยการลูบกระดาษทรายนะครับ ผมลูบใช้เบอร์ 1000 กับเบอร์ 2000 แล้วก็มาขัดยานะครับ ขัดยาแล้วก็มาล้างเช็ดทำความสะอาดรถ อันนี้คือผมยกตัวอย่างแค่มุมเดียว แล้วก็มาเคลือบสีแล้วก็ส่งรถนะครับ ก็เคลือบสีด้วยนี่แหละครับ N1 นี่แหละครับ โอเคนะครับผมสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าชอบแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม